สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 26 เมษายนนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการเบรกหลอกลงไปอีกรอบหนึ่งนะแหมนะครับนึกว่าเปิดต้นสัปดาห์มันจะมีการปรับตัวลงต่อแล้วนะครับ จริงๆ แท่งวันเมื่อวานเนี่ยราคายังมีการปรับตัวลงมาปิดลบต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนอยู่นะ แล้วก็ swing low เนี่ยมีการ break low เดิมไปด้วยนะครับ ลงไปทำ swing low อยู่ประมาณ 47,000 นะครับ 47,000 ถ้วนๆอ่ะนะครับตีว่าถ้วนๆก็ได้นะครับเพราะมันประมาณ 47,000 กับ 12 ดอลโดยเฉลี่ยนะฮะแล้วก็ทีเนี้ยเนี่ยมันมีตัวที่น่าสนใจนะครับก็คือหลังจาก เบรกลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีแรงซื้อสวนกลับขึ้นมานะครับเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยสวิงลงไปปุ๊บก็ก่อนจะจบแท่งเนี่ยมีแรงซื้อดันกลับเข้ามา แล้วก็ ช่วงพอเปิดแท่งใหม่เนี่ยก็มีเด้งสวนขึ้นไปแล้วก็ไป break high ในระยะสั้นด้วยเลยนะครับทีนี้ถ้าย่อยกลับไปดูอีก time frame 1ชั่วโมงจะเห็นได้ว่านะครับราคาหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยมันมีการทุบนะช่วงประมาณตี 3ตี 4นะ <laughs> เล่นเล่นเอาช่วงเวลานอนแบบว่า ช่วงกำลังแบบ หัวเลี้ยวหัวต่อกำลังจะปิดแท่งเลยนะก็หลอกกันได้ลงคอนะผมนึกว่า ผม ตื่นมาพอดีตอนนั้นนะแล้วก็มาเช็คดูนะครับเห็นกำลังกดทุบลงไปเลยนะครับนึกว่าเช้านี้จะไปต่อแล้วนะแต่สุดท้ายก็มีการเด้งกลับมาได้นะเหมือนหลอกกันนะครับ นะครับก็สุดท้ายเนี่ยราคาก็ยังเฉลี่ยนะ ตัวที่เบรกหลุดลงไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเฉลี่ยไม่ได้ break low ไปไกลมาก แล้วก็มีแรงซื้อ รับกลับขึ้นมา แล้วก็ราคาก็ดีดสวนขึ้นไป แล้วก็มีการที่น่าสนใจคือมันกลับขึ้นไปแล้วก็ break high เดิมด้วยนะหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยพยายาม test หลายรอบแล้วก็ติดติดอยู่ในโซนนะ ในภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นในลักษณะของการจ่อเบรก ตัวโซนแนวรับเอ้ยตัวโซนแนวต้านตรงนี้อยู่ แต่ในระยะสั้นก็ถือว่าเป็นการฟอร์มตัวที่ดีนะครับ ถ้าดูร่วมกับตัวโมเมนตัมนะใน time frame 1ชั่วโมงเราจะเห็นว่าชุดนี้มันเป็นชุดที่ เกิด divergence นะครับ เป็นชุดที่เกิด bullish divergence จาก time frame 4 ชั่วโมงมานะครับ ชุดแรกนะ ชุดแรกนะครับ ที่เราเห็นใน time frame 4 ชั่วโมงชัดๆเนี่ย เราเห็นว่าก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณ divergence มารอบหนึ่งนะครับ แล้วราคาเนี่ยมันเด้งขึ้นไป แต่ว่ายังเป็นการเด้งขึ้นไปทำ lower high อยู่ คือไม่สามารถที่จะเบรกแนวต้านขึ้นไปได้เนี่ยติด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 กันอยู่นะครับ หลังจากนั้นราคาก็ย่อลงมาตัว RSI ก็เริ่มยก low ขึ้น แต่ว่าก็ยังติดติดอยู่นะ จนกระทั่งมีการทุบลงมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับ แล้วก็หลุด low ไปนะครับ แต่ ในจุดที่น่าสนใจก็คือในขณะที่มันทุบหลุด low มาเนี่ยโมเมนตัมมันไม่ได้ลงมาตามนะเนี่ยโมเมนตัมไม่ได้ลงมาตามนะครับ RSI เนี่ยยังมีการยก low ขึ้นอยู่นะครับก็เราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีการ break หลุด low ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตัวโมเมนตัมจาก MACD แล้วก็ RSI เนี่ยก็ยังมีการขยับตัวขึ้นนะครับแล้วบวกกับราคามีการดีดขึ้นไป break high เดิมในระยะสั้นได้ด้วยเนี่ยผมมองว่าตรงนี้ก็มีลักษณะของการ confirm สัญญาณ bullish divergence นะก็บ่งบอกว่าในส่วนของโมเมนตัมในฝั่งแรงขายเนี่ยอาจจะเริ่มแผ่วหรือหมดไปแล้วก็ได้นะครับแล้วก็เริ่มเป็นในส่วนของการสะสมแรงเพื่อขึ้นต่อนะผมมองว่าตรงนี้เนี่ยถ้าราคามันไม่มีการหลุดลงไปต่ำกว่าประมาณสัก 51,000 ถึง 50,300 อะไรประมาณนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับเดี๋ยวเราซ่อนในตัวโซนแนวต้านใน time frame ระยะกลางไปก่อนนะฮะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมมาตีเล่นดูอยู่นะครับ มันจะมีตัว เดี๋ยวนะ ตัวแนวต้านในระยะสั้นที่ราคามันเบรกไปได้เนี่ยนะครับก่อนหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยการฟอร์มตัวในภาพรวมระยะสั้นเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยหลังจากเกิด divergence ใน 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าพยายามที่จะเด้งขึ้นไปแต่ ก็ยังโดนกดจากตัวโซนแนวต้านใน time frame 1 วันอยู่นะครับก็โดนกดโดนกดอยู่จนกระทั่งโดน reject ทุบลงมาเมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าพอทุบลงมาปุ๊บ ในตัวราคาเนี่ยโอเคมันมีการปรับตัวหลุด low มานิดหนึ่งนะครับแต่ตัว สัญญาณจาก MACD กับRSI เนี่ยมันมีการยกตัวขึ้นนะในลักษณะของ divergence นะครับแล้วราคาก็มีการพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีเลยเพราะว่า break high เดิมไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเบรกแนวต้านในภาพรวมระยะสั้นนะครับที่ประมาณ 53,000 ถึง 51,250 ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้แท่ง4ชั่วโมงก็ปิดเต็มแท่งพอดีนะก็รอลุ้นว่า ตอนนี้รอลุ้นว่ามันจะไปต่อหรือมันจะมีการย่อลงมา retest ถ้าไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นสัญญาณที่ดี แต่ถ้าย่อลงมา retest เราจะแบ่งออกเป็น2 step ในการดูนะครับก็คือถ้าย่อลงมา retest step แรกคือดูเป็นจังหวะ breakout and retest ก่อนก็คือย่อลงมาแล้วก็เบรกเป็นการเบรกขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาทดสอบแนวต้านที่เบรกตามปกตินะครับเป็นพฤติกรรมทั่วๆไปของราคานะส่วนมากพอเบรกไปแล้วมันจะ มีโอกาสที่จะย่อลงมา retest นะครับเพื่อ เป็นการ confirm ว่า แนวต้านที่เบรกไปเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นแนวรับที่มีนัยยะได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนเป็นแนวต้านก็ต้านกันอยู่หลายรอบอยู่นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้ามันย่อลงมาทดสอบแนวต้านที่เบรกนะครับ ก็คือ ย่อมาแล้วไม่หลุดไปต่ำกว่า 51,250 ถึง 50,300 เนี่ยนะครับก็มองว่าเป็นการ breakout แล้วก็ย่อลงมาทดสอบนะครับเพื่อ confirm ในการเปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับตรงนี้แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะก็จะมองว่าเป็นการปรับฐานยก low ขึ้นไปใหม่แล้วก็ขึ้นไปต่อได้นะครับก็ถือว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง healthy นะหรือถ้าไปต่อเลยก็ ก็ยิ่งดีนะครับก็ถือว่าเป็น volume ที่ค่อนข้างมีนัยยะแต่เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันช่วงปลายๆเนี่ยหลังจากเบรกแล้วเหมือน volume มันจะหายไปเห็นไหมเพราะว่าจะเห็นแท่งนี้ก็เริ่มแผ่วๆแท่งนี้ก็ปิดบวกได้หนีได้ไม่ไกลแล้วตรงนี้เริ่มมีแรงขายระยะสั้นเข้ามาเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่มันจะย่อลงมาอยู่นะครับแต่ถ้าย่อมาแล้วไม่หลุดไปต่ำกว่า 50,300 เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้แล้วก็ถ้ามันไปต่อได้แปลว่าแท่ง4ชั่วโมงจะมีเป็นการปิดบวกต่อเนื่องเป็นแท่งที่2ก็ซึ่งก็เป็นสัญญาณกลับตัวที่ดีนะครับในระยะสั้นนะครับทีนี้ ถ้ามันย่อลงมา ทดสอบแล้ว ย่ำฐานไม่ได้แล้วมีการเบรกหลุดลงไปต่ำกว่า 50,300 ตรงนี้มันจะกลายเป็นลักษณะของ false break นะก็เลยบอกว่าถ้ากรณีที่มันไม่ไปต่อแล้วเริ่มย่อเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2กรณีคือโฟกัสกรณีแรกก่อนคือ break out and retest นะครับถ้า retest แล้ว ปรับฐานได้ก็คือกลับไปต่อนะครับแต่ถ้า retest แล้วหลุดนะครับก็จะเป็น false break ซึ่งพอเป็น false break เนี่ยมีโอกาสที่จะกลายเป็นการปรับตัวลงไปทดสอบ low ด้านล่างต่อได้เลยนะครับ ประมาณนั้นก็ถ้าเป็น false break ก็ค่อยระวังแต่ตอนนี้ถือว่าภาพรวมโมเมนตัมในระยะสั้นก็ถือว่าดีเลยถือว่าดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการเบรกแนวต้านในระยะสั้นแต่ว่ายังเบรกแนวต้านในภาพรวมระยะกลางไม่ได้นะครับก็จะเป็นแท่ง1วันวันนี้ เนี่ยนะครับพอมาดูแท่ง1วันวันนี้ก็คือว่า เป็นการลุ้นให้ราคามันปิดบวกขึ้นมาหลังจากที่มันมีการปรับตัวลงต่อเนื่องมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยเนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ2สัปดาห์ติดเลยนะครับก็ ถ้าแท่งวันของวันนี้ปิดบวกในลักษณะนี้ได้เราจะเห็นว่าเอ้ยการปรับตัวลงในช่วง3วันที่ผ่านมามันเริ่มแผ่วๆเห็นไหมถึงจะมีสวิงลงค่อนข้างเยอะแต่ว่าสุดท้ายก็มีแรงซื้อดันพยายามดันกลับเข้าไปให้มันปิดลบไม่เยอะจากราคาเปิดมากถ้าแท่งวันวันนี้มันปิดบวก cover แบบนี้ได้ผมมองว่าถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าในระยะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวแนวรับระยะสั้นเมื่อกี้ไปก่อนนะ ก็จะมองว่าในระยะกลางเนี่ยนะครับการเบรกตรงนี้มีโอกาสเกิดเป็น false break ได้นะมีโอกาสเกิดเป็น false break ได้แล้วก็ มีโอกาสที่จะกลับไปฟอร์มตัวเล่นในโซน 53,200 50,000 50,400 ถึง 53,270 ได้นะครับประมาณนี้ไปดูแท่ง week อีกทีหนึ่งนะครับแท่ง week ที่แล้วเนี่ยนะครับราคาเนี่ย อันนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ week ที่แล้วเนี่ยราคายังคงปิดลบต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนอยู่นะครับก็ยังบ่งบอกว่า โมเมนตัมเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราเห็น ในเรื่องของ price action ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อประมาณตี 3ตี 4ตี 5เนี่ยที่มันเบรกหลุดลงไปเนี่ยนะครับแล้วมีแรงซื้อสวนขึ้นมานะครับถ้าแท่งวันวันนี้ปิดบวกได้ผมมองว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นของสัปดาห์นี้นะครับแต่ถ้าวันนี้มันกลับลงไปปิดลบต่อนะครับก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อตามภาพรวมที่ปิดลบในแท่งวีคนะครับ ก็รอดูกันไปว่า ในระยะสั้นเนี่ยมันจะเริ่มเคลียร์สัญญาณในฝั่งของแรงขายกลับขึ้นไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะถ้า1ชั่วโมงนะครับเบรกลงไปแล้วก็ retest ไม่หลุดแนวรับไม่เกินไม่ต่ำกว่า 50,300 นะครับก็แปลว่าน่าจะมีโอกาสที่เริ่มจะกลับขึ้นมาต่อแล้วจนทั้งวันปิดบวกได้ก็ยิ่งบ่งบอกว่าโอเคในระยะสั้นในต้นสัปดาห์นี้อาจจะเริ่มมีการฟื้นตัวของราคานะครับผม แล้วก็ถ้าแท่ง week จบเป็นบวกได้นะครับเกินครึ่งแท่งหรือว่า cover แท่งที่แล้วเลยนะครับก็ถือว่า มีโอกาสที่จะเป็นมองว่าเป็นการเคลียร์ในเรื่องของแรงขายที่เข้ามาใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มมีโอกาสที่จะจบการปรับฐานแล้วไปต่อตามแนวโน้มเดิมได้ประมาณนี้ นะครับแต่เดี๋ยวแท่ง week ค่อยว่ากันนะครับมันเพิ่งเริ่มต้นสัปดาห์เองนะครับเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตภาพรวมในระยะสั้นถึงระยะกลางกันไปแต่ละวันไปดีกว่านะครับประมาณนี้ก็ช่วงนี้ผมมองว่าโอเคโมเมนตัมในระยะสั้นเริ่มที่จะกลับเข้ามาดูดีแล้วนะครับหลังจากที่ใน1ชั่วโมงมัน break high เดิมของมันขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าในภาพรวม1วันจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นการ rebound ขึ้นมาโดยการจ่อเบรก แนวรับที่ แนวต้านที่เคยเป็นแนวรับก่อนหน้ามาอยู่นะถ้าวันนี้ปิดบวกได้นะครับแต่ยังอยู่ในโซนก็ยังต้องรอ confirm พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะก็ต้องรอก็คือยังพรุ่งนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปต่อถ้ามันวันนี้ปิดบวกนะแต่มันยังปิดบวกแบบไม่เบรกไม่เคลียร์นะครับแต่ถ้ามันแท่งนี้เบรกขึ้นไปเคลียร์ได้เลยนะครับก็ยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่ยิ่งมี potential ในการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนได้เลยนะประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ขอให้สัญญาณของแรงซื้อที่มันเข้ามาเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันนะครับก็ ภาพรวมประมาณนี้นะสำหรับ BTC วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งในช่องทางของ TradingView นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับที่อยู่และใต้รายละเอียด ในไอเดียอยู่ใต้ ที่อยู่ในรายละเอียดใต้ไอเดียนี้ด้วยนะ <laughs> แหม มาพูดไปพูดมาลิ้นพันเฉยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยก็ฝากกดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เราเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.